วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นิวคาสเซิลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ณ สนามเซนต์เจมส์พาร์ค เวลา 2 นาฬิกา แมนยูต่อ 0.75 -10 สตีฟ บรูซนายใหญ่ของทัพสาลิกาดง มีตัวเจ็บอยู่ไม่มาก แต่กับที่จะลงสนามก็ยังเป็นเดิมๆทั้งหมด ผู้รักษาประตู คาร์ดาโลลงเฝ้าเสา ส่วนปีกสองฝั่ง แนวรับใช้เจมส์เฮนริกลากเลื้อยทำเกมกับอาลองเซงแม็กซิแมง ส่วนคู่กองหน้าส่งคาลัมวิลสันลงยิงกับโชเลอินตันไปเหมือนเดิม ส่วนโอเลกุน่าโซชาของผีแดงมีขาดไปแน่ๆคืออองโตนี่มาซิยาวที่โดนแบนไปทำให้มีการปรับทัพ หลักๆแล้วดาวิด ดีเคอายังลงเฝ้าเสา แนวรับวิกตอร์เนเดเลฟยืนเซนเตอร์คู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองกลางยังมีพอล ป็อกบาร่วมด้วยกับบูโน่แฟร์นันเดส ส่วนห่อเกมนี้ส่งมาคาแรดฟอร์ด กับคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เมื่อเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยฝั่งของสาริกาดงกับล่าสุดนั้น 4 นัดเก็บไป 7 แต้ม ยังมาดีอยู่ และเตรียมความพร้อมมาได้อย่างโอเค ไม่เหมือนกับผีแดงทีมเยือน ที่นัดล่าสุดเสียรังวัดไปพอสมควร กับการพ่ายสเปอร์คาโอลด์แทรฟฟอร์ด 1-6 เรียกว่าน่าอเนจอนาถเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ยังโชคดีที่มีเกมทีมชาติมาคั่น ไม่งั้นคงยาวไปกว่านี้แน่นอน ราคาบอลเปิดมาอยู่ที่ครึ่งควบลูก ผีแดงต่อก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายกับนัดนี้ แต่ยังเชื่อลึกๆว่าผีแดงจะบุกมาซอยได้แบบเฉือนๆ แต่ก็อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อย ผลที่คาดแมนยูชนะ 1-0 คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมเยือนนิวคาสเซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเลกุน่าโซชาต้องเจอปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า หลังอองโตนี่มาซิยาวกับเอดิสันคาวานี่ยังลงเล่นไม่ได้ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมพาปีศาจแดงออกไปเยือนนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ โดยโซชามุ่งมั่นจะพาปีศาจแดงบุกไปเก็บ 3 แต้มที่เซนต์เจมส์พาร์คให้ได้ หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ มี 3 แต้มจาก 3 นัดรั้งอันดับ 16 ของตาราง อย่างไรก็ตามเกมนี้แมนยูต้องเจอปัญหาในตำแหน่งกองหน้า เนื่องจากอองโตนี่มาซิยาวติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมแพ้สเปอร์ 1-6 ขณะที่เอดิสันคาวานี่หัวหอกคนใหม่ยังเล่นไม่ได้ เพราะต้องกักตัวก่อนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 คาดการ 11 ตัวจริงของปีศาจแดงว่าจะออกมามีหน้าตาแบบนี้ ผู้รักษาประตูดาวิด เดเคอา แม้เดเคอาจะโดนวิจารณ์หนักหลังมีส่วนผิดพลาดในเกมที่ทีมชาติสเปนพ่ายให้กับยูเครน 0-1 หลังออกมาไกลจากเส้นประตู แต่เกมนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งของปีศาจแดงทำให้ดีนเฮนเดอร์สันต้องรอโอกาสต่อไป กองหลัง อารอน วานบิสซาก้า วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย และลูค ชอ แม้โซชาเผยว่าแม็กควาย มีอาการบาดเจ็บมาจากการเล่นกับทีมชาติอังกฤษ แต่น่าจะฟิตทันลงมาจับคู่กับลินเดเลิฟ ขณะที่แบ็คขวายังเป็นหน้าที่ของวานบิสซาก้า ส่วนลูค ชอจะได้ยืนประจำการทางฝั่งซ้ายเช่นเดิม โดยอเล็กซ์ เตเลสยังต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ไปก่อน ด้านมิดฟิลด์ตัวกลางพอป็อกบากับสกอตต์แม็กโทมิเน่ ป็อกบาคงได้รับโอกาสต่อไป แม้โชว์ฟอร์มไม่ดีในช่วงสตาร์ทซีซั่นก็ตาม ส่วนคู่หูในแดนกลางมีโอกาสที่โซชาจะใช้ความสดและบู๊ของแม็กโทมิเน่มาสู้กับแผงกลางเจ้าถิ่น 3 ตัวรุก เมสันกรีนวูด บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคารัสฟอร์ด โซชายังคงยึด 3 คนนี้เหมือนเดิม โดยบรูโน่ยืนเป็นจอมทัพคอยสร้างสรรค์เกม ขณะที่แรดฟอร์ดกับกรีนวูดยืนริมเส้นฝั่งซ้ายและขวาตามลำดับ ส่วนดอนนี่ฟันเดเบกนั่งสำรองไปก่อน แม้ทำประตูในการกลับไปรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ก็ตาม กองหน้าตัวเป้า โอเดนอิกาโล จากการที่มาซิยาโดนแบนและคาวานี่เล่นไม่ได้ ทำให้โอกาสน่าจะเป็นของอิกาโลที่ได้ลงเป็นตัวจริงนัดแรกของตัวเองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จับตา 5 นักเตะที่มีโอกาสอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนปิดตลาดในประเทศคืนนี้ หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกมีโอกาสจะปล่อยนักเตะออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนปิดตลาดกับลีกรองในประเทศวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมนี้ โดยปีศาจแดงทั้ง 5 คนเป็นใครบ้างมาดูกันครับ อันดับ 1 เซอร์คิโอ โรเมโร นายทวารอาร์เจนตินวัย 33 มีโอกาสสูงที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังดีนเฮนเดอร์สันกลับมาแย่งมือหนึ่งกับเดวิด ดีเคอา โรเมโรไม่ได้มีชื่อแม้กระทั่งในทีมชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม และเจ้าตัวก็แสดงท่าทีไม่ขออยู่กับปีศาจแดงอีกต่อไปแล้วด้วย 2. ฟิล โจน กองหลังวัย 28 ทำผลงานไม่ดี ในตอนที่ได้รับโอกาสลงสนามเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำให้คงหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แถมยังบาดเจ็บออดๆแอดๆอีกด้วย โจนลงเล่นไป 8 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และซีซั่นนี้ก็มาอยู่ในแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชา ทำให้มีโอกาสเช่นกันที่จะโดนขายขาดหรือปล่อยให้กับทีมในแชมเปี้ยนชิพยืมใช้งาน 3. มาคอส โรโฮ โรโฮวัย 30 ถูกส่งไปให้กับเอสตูเดียนเตสสโมสรในอาร์เจนตินายืมใช้งานในซีซั่นที่ผ่านมา หลังมาอยู่ในแผนการทำทีมของโซชา และเวลานี้ทีมก็พร้อมขายขาดหรือปล่อยยืมเหมือนเดิม 4. เจสซี่ ลินการ์ด กองกลางวัย 28 เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่สโมสร เคยได้รับการจับตามองว่าน่าจะมีอนาคตสดใส แต่สุดท้ายก็เข็นไม่ขึ้น หลังทำผลงานแย่ แม้โซชาพยายามให้โอกาสแล้วก็ตาม โดยฤดูกาลนี้ลินการ์ดได้ลงเล่นแค่ 2 รายการคือคาราบาวคัพ 2 นัด ทำให้ต้องติดตามดูกันว่าจะโดนปล่อยก่อนเดดไลน์วันศุกร์นี้หรือไม่ อันดับ 5 ทิโมธี โฟซูเมนซ่า นี่ก็เป็นนักเตะอีกรายที่อนาคตกับปีศาจแดงไม่แน่นอน หลังเจอปัญหาบาดเจ็บรบกวน ส่งผลให้มีผลกระทบต่อพัฒนาการของเขา กองหลังฮอลแลนด์วัย 22 เคยโดนส่งไปให้ฟูแล่มยืมตัวเมื่อฤดูกาล 2018-2019 และได้โอกาสลงสนาม 12 เกม แต่ไม่มีอะไรที่น่าประทับใจ ขณะที่ซีซั่นนี้ก็เป็นได้แค่ตัวสำรองของอารอน วานบิซาก้าในตำแหน่งแบ็คขวา โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยข่าวร้ายว่าแฮร์รี่แม็กควายปะกะหลังกัปตันทีมมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้อาจจะอดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 3 เดือนที่ผ่านมานับเป็นช่วงเวลาเลวร้ายสุดๆของแม็กควายเริ่มจากการไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทที่กรีซจนโดนตำรวจตามจับ ตามมาด้วยผลงานย่ำแย่ทั้งกับต้นสังกัดและทีมชาติ โดยนัดล่าสุดก็โดนไล่ออกจากสนามในนาทีที่ 31 ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่อังกฤษพ่ายกับเดนมาร์ก 0-1 ดังนั้นโซชาเผยผ่าน MUTV ว่า ดูเหมือนแฮร์รี่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนโดนไล่ออก ดังนั้นเราจะต้องรอดูว่าเขาในวันนี้จะเป็นเช่นไร คุณไม่รู้หรอกว่านักเตะบาดเจ็บอย่างไรจนกว่าเขาจะกลับมา เราต้องดูแลพวกเขา ผมคิดและหวังว่าทุกคนจะผ่านมันไปด้วยดี พร้อมกันนี้นายใหญ่ปีศาจแดงยังยืนยันข่าวดีว่าสโมสรจะใช้เงื่อนไขต่อสัญญากับพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2022 แม้นักเตะเพิ่งออกมาแสดงความต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญาปีหน้าก็ตาม ป็อกบาเป็นนักเตะของเรา เขาจะอยู่ที่นี่ไปอีก 2 ปี เขามีสมาธิกับการทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับพวกเรา ในช่วง 2 ปีนี้ผมมั่นใจว่าเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเขา บรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มจะหมดความอดทนกับแนวทางการซ้อมของโอเลกุน่าโซชา โดยมองว่าธรรมดาเกินไป จากรายงานของ The Independent ทัพปีศาจแดงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ในพรีเมียร์ลีกได้ไม่ดี เมื่อพ่ายไปแล้ว 2 จาก 3 เกม ล่าสุดก็โดนสเปอร์บุกมาอัดยับ 6-1 ก่อนเข้าสู่เบรกทีมชาติ และก็ตามมาด้วยเรื่องราวความไม่มั่นคงมากมาย ภายใต้ชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ด ล่าสุดมีรายงานออกมาบอกว่านักเตะแมนยูคนหนึ่งได้บอกกับเพื่อนเป็นการส่วนตัวว่าการซ้อมของโซชามันธรรมดาเกินไป และขาดซึ่งความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้รายงานชิ้นเดิมยังระบุอีกว่าโซชาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตำแหน่งหน้าที่ตัวเองเมื่อวัดจากผลงานในสนามที่ออกมาอย่างในทุกวันนี้ โซชาคอนเฟิร์มหนักแน่นแม้เห็นแม็กควายก่อความผิดพลาดอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเกมทีมชาติ โดยระบุว่ายังให้ความเชื่อมั่น มั่นใจปากหลังรายนี้เสมอ และมั่นใจว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างแน่นอน โอเลกุน่าโซชาเทรนเนอร์หนุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก เปิดปากหล่นความเห็นถึงกระแสจากหลายๆฝ่ายที่พยายามแนะนำให้ดรอปแฮร์รี่แม็กไกวร์ปะกะหลังร่างยักษ์ไปเป็นตัวสำรองก่อนในช่วงนี้ โดยระบุว่าตนไม่เห็นด้วยและยังให้ความเชื่อมั่นในตัวของดาวเตะอังกฤษอย่างเต็มที่